เปิ้นมีก้อยเฮาก็มีซ่าแต่ว่าเอ๊ะ
เออ
นี่อย่าง คือถึงทางเหนือแล้วมันคือถึงซ่า
เออ
วันนี้นะครับตามกระแสในโซเชียลเลยไอ้เบิ้ม
แม่นแม่แห้งขนาด
ทำไมเวลาพูดถึงภาคเหนือถึงไม่บูมเท่าภาคอื่นตรงนี้เลยเนาะ
เออ
ตรงนี้เลย
ถ้าเข้าไปร้านอาหารเหนือเงี้ยอ่ะ จะสั่งอะไรวะใช่ปะ
เออ
คลิปนี้นะ คลิปนี้นะ
แม่น
อ่ะเอามาอู้กันว่าทำไมวัฒนธรรมภาคเหนือถึงไม่บูมในมุมของเบิ้มการันตีและทวัฒน์เมืองเถิน
อืม
เออถ้าเราดูในนี้เนี่ยในคลิปเนี่ย อ่าเปิ้นเปิ้นมองถึงว่า ทำไมถึงไม่บูมหรือว่าไม่บูมนะครับนี่คือหน้าบ
บบูมนี่คือ
บจดจำ
บ่จดจำ
บโด่งดัง
เออ
บ่เป็นที่แพร่หลาย
คือ อย่างใด
อ่าผมว่าน่าจะประมาณนี้
เออ ประมาณนี้มา
ในในในมุมมองผมว่าผมว่าประมาณนี้คือว่า
อ๋อ
มันมันบ่เป็นที่แพร่หลายแล้วก็บ่เป็นที่น่าจดจำเนาะ
อืม
ผมมองในมุมมองนี้
เออ
อ่าไอ้เบิ้มเหรอ
ของไอ้
ถ้าถ้าวิเคราะห์จากที่เปิ้ลอู้มาเดียวเนี่ย
ของไอ้วิเคราะห์จากนี่คือ เขายังแคบล้ำไป แสดงว่าเขายังเข้าไปถึงด้วย
ก็ถูกในส่วนของของไอ้ในส่วนของเปิ้ลนี่คือว่าเอ้า คุณมีวิธีไหนอะที่จะทำให้ผมเข้าถึงอะ ผมคนตั้งที่น่ะ
อ๋อ
คุณคุณคุณบ่มีวิธีที่นำเสนอ คือชัดเจนต่างหาก แม่งอ
อือฮึ อืม
อ่าภาคใต้เป็นมีการนำเสนอที่ชัดเจนโดยเพลงมันก็ดังหรือว่าเอกลักษณ์การแต่งตัวหรือว่าในรูปแบบของเพลง
อืม
อีสานมันก็ อย่างเปิ้ลบอกว่าพีนแก่ลิง
เออ
มันก็สื่อถึงความเป็นอีสานแล้วอ่ะ
เออ
อ่า
และเหนือ
อ่าเอาแล้วเหนือล่ะเออที่มันปุ้มแล้วก็ ไปเหนือเลยอย่างเงี้ย
เปิดใจสาวแต่ดังก่อน
อ่า ดัง
อืมแล้วก็ยังมาเข้าถึงอ่ะ
อ่าดัง
อ๋อไอ้อย่างคิด
อ่า
อ่า
เมื่อเจ้าสเตก็ดังอ่า
ดังก็ อ่า ถ้าอู้ถึงเนิบเนิบน้ำแนบจรัญมโนเพชรเปิ้ลก็ดัง
อ่าเราจะโฟกัสไปที่ กับข้าวก่อน
อ่ากับข้าวว่ามา
ในนี้นะใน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 คลิปที่มันอู้มานี่นะ
ครับ
ผมแยกมาสองอย่าง
อ่าว่ามา
แค่สองอย่างอยู่
ครับ
ที่จริงเปิ้ลคงจะพูดถึงภาพรวมแหละ
แม่น
ในความเป็นเหนือ
แม่น
ล้านนาเนี่ยวัฒนธรรมเนี่ยวัฒนธรรมนี่มีหลายอย่างหรอมั้งอ่ะ
แม่น แม่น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 
วัฒนธรรมการแต่งตัววัฒนธรรมการกินวัฒนธรรมประเพณี
วัฒนธรรมในการอู้
ผมดึงมาสองอย่างคือ เรื่อง
มา
ของกิน
เรื่องของกิน
กับ เรื่อง
การแต่งตัว
การแต่งตัว
อ่า
เออ เรื่องของกินอ่ะถ้าเป็นของไอ้เบิ่มเนี่ยไอ้เบิ่มคืออย่างไรว่าเอ๊ะมันอยากว่าเป็นที่จดจำแพร่หลายหรือว่าเรา
เรื่องของกิน
ขาดการนำเสนอหรือว่า อย่างไรดีหรือว่าประชากรเรามันน้อยไป
เออ
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง
เออ
หรือเปล่า
ถ้าถ้าถ้าคิดถึงอย่างอันมาอย่างอันแต่ถ้าทำของกินจะเอาระดับล่างระดับกลางระดับบน เอาดิ
อ่า อ่า
เอาดิถ้าคุณว่าภาคอีสานเป็นนี้ปลาร้า ก็น้ำพริกแฮบ้านเฮาเนี่ย
อ่าน้ำพริกห้าพันเฮาอ่า
ถ้าอู้ถึงพะเยานึกถึงอย่างป่าส้ม
ปลาส้ม
ก็คุณยังหมอแม่
ปลาส้มปลาจอมขี้ปลาส้มขี้ปลาจอม
เออ เออ
หรือว่าเฮาคิดแตนเปิ้นเองว่าเฮ้ยกลัวมันมากินก้าขี้ปลาอ่ะเฮาก็เลยบ่ได้นำเสนอในเมนูร้านอาหารต่างๆหรือว่าบ่ได้เอาเป่งมาใส่จานให้เปิด
อืม
เพราะอะไรอย่างอ่ะไปอู้ถึงภาคเหนือแล้วเพราะมันต้อง ข้าวซอย มันต้องแกงโฮะต้องแกงฮังเลคือ ภาพรวมแล้วมันมีแค่นี้จริงๆที่เขาจะนำเสนอให้คนต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองเวลามาแอ่วเข้าใจไหมไอ้เบิ้ม
แม่น
แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยมันบ่มีการได้นำเสนอออกมาให้เปิดเปิดกันเลยบอกว่าเฮ้ยที่จริงมันมีมากมายหลากหลายนะ แม้แต่ผมไปอ่านในในตอบคอมเมนต์เนี่ยน้องน้องคุณน้องคุณที่ว่าเพจนาทีปลายน่ะ
เออ เออ ครับผม
อ่าน้องคุณก็ก็ตอบกลับไปในส่วนที่ว่าอ๋อ ที่จริงอ่ะรสชาติหรือว่าอาหารบ้านเฮาเนี่ยมันลำๆนักแต่ว่าถูกปรุงแต่งเพื่อเอาใจคนอื่น
อืม
ก็เลยจำเป็นต้องลดความเข้มข้นอ่าเปรี้ยวเผ็ดหวานเค็มมันเนี่ยลงมากลางๆอ่าบางทีเนี่ยเหมือนว่าไปกึดแตนเปื้อนกลัวไปกินมาได้เข้าใจก็
แม่น แม่น
ก็เลยไปลด อ่าความเข้มข้นลงไปเพื่อเอาใจคนอื่นก็เลยทำให้รสชาติเปลี่ยนไปอันนี้ผมไปอ่านในของน้องน้องคุณเขา
เนี่ยเอออัน น้องน้องน้องขุนอุ้ยก็ถูกบ้านภาคเหนือเขาเนี่ยชอบเอาใจต่างถิ่น
อืม
ชอบเอาเอาใจอาคันตุกะที่มา
อืม
แต่ถ้าเขาไปบ้านเปิ้ลเปิ้ลได้เอาใจเขาเลยเผ็ดก็ว่าเผ็ดส้มก็ว่าส้ม
เพชรเอาว่าเพชร อ่า ซึ่งจริงๆเนี่ยความเป็นเหนือเนี่ยมันบ่ได้ที่จะต้องเอา
<laughs>
ไปปรับปรุงเพื่อเอาใจคนอื่นหรอก
อืม
อ่าแต่จำเป็นต้องมีเผ็ดหรือจางตามเมนูนั้นๆอย่างน้ำพริกต่อเนี่ยครับถ้าบ่เผ็ดคือบ่ล
แม่น แม่น
ำลาบหมูก็เหมือนกัน
แม่น
ลาบหมูแท้ๆแล้วเนี่ย อ่าพริกลาบต้องล้ำไปคือต้องเผ็ดนำ นะครับถึงจะลำ
ลาบหมู จะบอกเฮ้อ
ยิ่งเฉพาะลาบดิบสมัย
ลาบหมูกับลาบเนื้อพริกลาบคนละอย่างถ้านักเลงลาบอย่าหู
อ่า
นะต้องสมาคมตำรวจเปิ้นทำ
อืม
ลาบหมูเปิ้นจะเน้นที่ดีปี
อืม
ลาบเนื้อจะลาบควายเนี่ยจะเน้นที่บะแควน
อ่า
อ่าเอาแหละแต่บ้านเรากินไปพริกลาบไปซื้อเอาง่ายดี
เอา เอากลับมาในมุมมองที่ว่ามันอย่างบ่บุมมันอย่างบ่แมสมันอย่างบ่เป็นที่แพร่หลาย
<laughs> ว่า
ส่วนหนึ่งนี่ก็คือเปิ้นเข้าว่าถึงเนาะ
อืม
และแหมส่วนหนึ่งเนี่ยเฮาบ่สามารถที่จะขนมาหรือว่าขนออกมาให้เปิ้นฮู้จักได้
แม่น
หนึ่งคือว่ามันซอกกินยากสองซอกกินเขียมและสามมันเป็นเมนูตามฤดูกาล
แม่น
ที่ว่าบ่ได้กินได้ง่ายๆโดยทั่วไป
อือฮึ
อย่างแกงเห็ดถอบ
แม่น
อันนี้คือตามฤดูกาล
ซาผักม่วง
อ่าเราบ่สามารถนำออกมาให้ท่านได้กินได้ ทุกวันในเมนูร้านอาหารทั่วไปได้
แต่บ้านเฮานี่กลัวยังเปิ้นกลัวถ้าแปลงเนี่ยกลัวเปิ้นบ่มาก
อืม
เนี่ยนี่นี่นี่ความเก่งใจบ้านเฮากลัวเปิ้นบ่มากกลัวเปิ้นว่าบ่ลำแต่เวลาเฮาไปบ้านเปิ้นเปิ้นแปลงอย่างว่าเปิ้นบ่เคยได้กลัวว่าเฮาลำบ่ลำ
อืม <laughs> อ่า
<laughs> มีก็กินบ่มีก็กินแง่เสียงแม่อิ่มแม่อยาก
อ่า อ่า ยำเตา
อ่ะ
เนี่ยยำเตาเนี่ยหนึ่งปีก็มีครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าคือยำเตาแต่แต่เตาหนุ่มๆนะครับ
แม่น
แล้วต้องเป็นเตาต้นน้ำเลยนะไม่ใช่เตาตามตั้งนา หมอโต้งหางโต้งนะประเดี๋ยวเนี่ยก็คือยานัก
แม่น แล้วแล้วเดี๋ยวนี้มันยานักสร้างยอดมะขามอ๋อแล้วอ๋อแล้ว
อ่า อ่า นั่นน่ะ
<laughs> ยำมะเขือพวกนี้เนี่ยมันได้กินก่อนต้องฤดูมันต้องอันถึงจะได้กิน
อ่าต้องดูมันเนี่ย
แม่น
แล้วก็มันก็เลยเหมือนว่าเรานำเสนอ มาได้อะแต่ว่ามันถูกจำกัดหลายๆอย่างนะผมว่านะ
อืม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 
เออ แต่ว่าเฮ้ยยอมรับก่อนก็ยอมผมเป็นผมก็ยอมรับนะบัดได้บัดได้ไปว่าเปิ้นไหนเบิ่ม
เอออันน่ะเออบัดได้ไปว่าเปิ้นเปิ้นเปิ้นถามมาเนาะเฮากันเนี่ยเออ
เปิ้นเปิ้นก็วิเคราะห์ถูกนะ เออ
แต่เฮาแล้วเฮาจะทำอย่างไรอ่ะ
นั่นแหละเขาพอเปิ้นวิเคราะห์ปั๊บแล้วเนี่ยเขาต้องกลับมาพอในมุมมองเขาอะเออ
เออเนาะ
ในส่วนหนึ่งก็คือเป็นจริงนะ
ถูกของเปิ้นเนาะ
แล้วเราจะต้องเราต้องอย่างใดดีอะเป็นโจทย์ที่เราต้องกลับมาคิดว่า เอ๊ะเราต้องอย่างอย่างใดอะ เอะอืมต้องอย่างอย่างใดอะ เอออันไหนคืออาหารเหนือ
มัน เออ
อันไหนคือสิ่งที่มันปึ้งแล้วปั๊บเออ อันนี้คือเหนือ เออ อย่างใดอ่ะจะต้องทำอย่างใด อันนี้คือคือเป็นโจทย์ที่ปิกมาหาตั้งเหนือเขาละ
แม่น
เปิ้นมีก้อยเขาก็มีซ่า แต่ว่า เอ๊ะ
เออ
นี่อย่าง ก็ถึงตั้งเหนือแล้วมันก็ถึงซ่า
เออ
อันนี้คือเป็นโจทย์ของเขาแล้วนั่นก็
เป็นโจทย์ของเฮาแม่น
อ่าหรือว่า เขานำเสนอซ่าแล้วเขาอย่างมาขึ้นว่า อันนี้คือเหนืออ่ะทางใต้เปิ้นกะ ปอปอกับทางเหนือนะ เปิ้นยังเปรี้ยงขึ้นมา
ทำเพราะว่า
เอ่ะ
อู้อู้ถึงเนาะอย่างทางใต้ อย่างน้ำพริกแกงเผ็ดพวกเนี่ยสุดยอดแล้วก็
อืม
เออแค่คั่วกิ้งมาได้
อืม
สุดยอดถามว่าตั้งใต้เพิ่นมากินแฮะน้ำบูดูยิ่งกว่าแฮะก่อน
อ่า
อ่า
เอ๊ะใต้เปิ้นก็ถึงบูดู
เออ
พอบูดูเปิ้นก็ถึงใต้
เออ
แล้วทางเหนืออะน้ำปูก็ถึงทางเหนือก่อนหรือว่าก็ถึงทางเหนือแล้วจะมีไผ่ก่อนที่ก็ถึงน้ำปู
อืม
สรุป จะได้ว่าวัฒนธรรมถึงว่าบูมในมุมมองของเบิ้มการันตีกับทอดมาเถิน
อืม
แยกในซีนของวัฒนธรรมของการกินอะไรอาหารก่อน
ทำ ครับผมครับผม
ในในส่วนของผมหนึ่ง อ่า เปิ้ลกลับมาได้เข้าถึงโดยรวมทั้งหมด สองคือเฮากลับมาได้นำเสนอให้เปิ้ลทั้งหมดเหมือนกัน ในส่วนของผมนะครับ
ครับผม
อ่า โดยทำไมไม่นำเสนอหนึ่งก็อาจจะติดปัญหาในด้านของอ่าอาหารตามฤดู นะครับ แล้วก็อาหารที่ ปรุงยากบางทีนี่มันต้องใช้ความละเมียดละไม
แม่น
มากๆนะครับกว่าจะได้กินแต่ละเมนูเนี่ยมันมันยากมาก แม้แต่ยำเตาเนี่ยครับผมเคยถ่ายไว้ที่แม่กระเป๋าผมทำมานะครับเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ในเพจให้ท่านพอ นะครับ มันไม่ได้ทำง่ายๆเลยนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
จะทำยำเตาให้ลำเนี่ยอ่ามันบันได้ง่ายเลยผมเคยไปซื้อกินที่เปิ้ลทำมาแล้วบ่ได้ดูถูกคนอื่นนะเปิ้ลกินกันมาจะอั้นก็จริงเปิ้ลลำของเปิ้ลผมก็ไม่ได้ว่า
อืม
แต่ผมไปกินแล้วบ่ลำอ่าแต่ว่าที่แม่ผมทำหรือว่าพ่อผมทำเมื่อกี้เนี่ยมันละเมียดละไมมากกว่าจะได้กินยำเตาแม้แต่กว่าจะได้เตามาเนี่ยมันยุ่งยากมากอ่าแม้แต่ซาจีนเนี่ยอีสานมันมีก้อยก็จริงแต่ว่า
ถูกต้อง
พออู้ถึงเรื่องซาเขายังบอกกึดถึงภาคเหนืออู้ถึงภาคเหนือเขายังบอกกึดถึงซา
แม่น
อ่าละเมียดละไมมากมันมันยากมันเป็นอาหารที่ว่าเป็นศาสตร์
เป็น
อืม
เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะเป็นศิลปะมัน
อ่า บางอย่างก็เลยบ่ถูกนำเสนอหรือเปล่าเพราะว่าความยุ่งยากหรือเปล่าครับ
แม่นแม่น แม่นมันเป็นศิลปะเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งอันบ่ได้กินมัน
อ่ะภาคเหนือต้องแกงโฮะอ่ะแกงโฮะคุณทำกินได้ง่ายๆก่อนคุณสามารถทำกินได้ง่ายๆก่อน
อืม ได้บ่ง่ายเลยถ้าทำกินง่ายๆไม่ใช่ลำ
บ่ได้ อ่า
แกงโฮะลำที่สุดคือโฮะวัด
อ่าโฮะวัด
โฮะวัดนี่ต้องถามคนเคยบวชมาก่อน
อ่า
โฮะวัดแต่ก่อนน่ะถ้ามัน
ต้องมีงานบุญต้องมีงานใหญ่ต้องมีอาหารเหลือจากหลายๆอัน
หลายๆอย่างแล้วเปิ้ลเอามาสูนกันถ้าเปิ้ลมาแจ้แกงได้นะเปิ้ลเอาใส่โอ่งขุดฝังดินไว้
อ่า อ่า ครับ
พอเขาเปิดออกมามันบูดจนเป็นพวกโจ๊กโฟอันนะสุดยอดเอามาแล้วเปิ้ลเอาออกมาบ่ใช่กินเด้อครับเปิ้ลเอาออกมาเปิ้ลมาปั้นปั้น
อืม
แล้วเอาไปต้มโอ้โหทีนี้มันหอมแล้วเราเป็นน้ำเดือดบูดถึงได้คั่ว
อืม อืม อืม
ถามว่ามันตรงกับอย่างสะเบือกสะเบือกนี่คือเป็นอาหารสุดเด็ดของพี่น้องลว
อ่า
ละวะ
อืม
อ๋อหมูนี่นะเปิ้ลมาทำทำอย่าเปิ้ลเอาไปมาร์กเนี่ยยองอย่างส้มเวลาเปิ้ลมีการมีงานเปิ้ลเอามาแล้วเปิ้ลเอาลวกกินสุดยอดผมได้ไปกินที่บ้านละอุบ
อ่า อ่า อ่า
อ่า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเข้าถึงอาหาร
นะ
อาหารเหนือเนี่ยบางทีนี่มันเข้าถึงยาก ด้วยหลายๆปัจจัย อ่าตามภาคฤดูด้วยก็เป็นได้แล้วก็ตามแต่ละท้องที่ด้วยก็เป็นได้
แม่น
อ่าแล้วบางอย่างนี่ก็ถูกแปรเปลี่ยนไปโดยที่ว่าอ่าตามสมัย มัน
ตามยุคตามสมัย
เออมันเลยได้บ่ถึงรสชาติของมัน
มันว่ากันมาได้
อย่างแกงเห็ดถอบเนี่ยไอ้เบิ่มมาเดียวเนี่ยโอ้เลอะเทอะมากนะ เออผมว่าเอามาใส่แกงกะทิอันนี้ผมถือว่าเลอะเทอะละ
แม่น
ตึกตีสมัยก่อนในเห็ดถอบก็เอาไปซอยศูนย์กับแกงหน่อส้มนี่ก็ว่า
แม่
ก็ยังก็ยังโอเคอยู่เพิ่นก็ยังทำกันมาอยู่
แม่น
แต่แกงเห็ดถอบสมัยดั้งเดิมแต่ก่อนที่ผมเกิดมาบ้านผมบ่มีไฟฟ้าใช้บ่มีน้ำประปาใช้เนี่ยเพิ่นไปได้ไปได้เห็ดถอบในป่าในแพะในดอยมาแล้วครับดมเนี่ยมันหอม มันหอมเห็ดถอบใหม่
หอมแฮมันหอมแฮมัน
อ่าหอมเห็ดถอบใหม่แล้วเปิ้นเข้าบ้านมาเนี่ยเปิ้นไปเด็ดยอดบะเมามาเหี่ย
แม่นถูกต้อง
อ่าโดยยอดบะเมามาเหี่ยเพราะว่ามันแก้กันกินเห็ดถอบนักๆเนี่ยขี้แค้นนะครับ
แม่น
ก็เลยต้องเอายอดบะเมาเนี่ยอ่ามาแก้เพื่อที่ว่าจะได้ถ่ายง่ายมันเป็นส้ม
มันส้ม
อ่า
ท่านบะเดียวยอดบะเมาเขียมยอดสมปอย
อ่า ยอดส้มปล่อย
บะเดียวยอดสมปอยยอดประคามเอาหมีเล่นมาแนวละใส่
อ่า อ่าน่ะแปรเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนเป็นไปแล้ว
<laughs> แม่น
อ่าสมัยก่อนเป็นใส่หม้ออันนะครับ
แม่น
อ่าน้ำพริกเนาะเป็นตามน้ำพริกเนาะ
ตำพริกแต่ตำสบายสบาย
อ่าพริกพริกหนุ่ม อ่า
พริกหนุ่มแห่ใส่เหือ
อ่าอ่ายอดห้าใส่เหียเกียร์ใส่เหียอ่ะ เราจะได้รสชาติของเห็ดถอบที่
ของโบราณแท้
ลำแต๊ๆ ได้กลิ่นเห็ดถอบแต๊ๆลำแต๊ๆโดยเออเนาะ
ๆแม่น มาเดี๋ยวนี้ลองไปกินนะคุ้ย
ประเดี๋ยวนี้จะโดนกลบโดนกลบหมด แกงสะเลใส่ไปแห้งเนี่ยครับ ปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่ง
โอ้โห
เนี่ยอ่า
สุดยอด
ท่าน ท่าน ท่านได้ลิ้มลองหรือยังอย่า แต่เฮากับไม่ได้นำเสนอเปิ้นเอ้า มันมาถึงฤดูอ่ะกูจะไปเอาสะเลที่ไหนมาเก่งสู่เปิ้นวะ
อ่าเคย
ไอ้อะกูจะเอามาใส่เมนูในร้านอาหารในแหล่งท่องเที่ยว มันก็
มันใช่แน่มันไปออกเออ
มันจะแน่มันอ่ะ เดี๋ยวจะอู้กันไปยาวๆอยู่เรื่องนี้เพราะมันสรุปพยายามสรุปแล้วสรุปบ่ลง
อ่า มันมันสรุปบ่ลงตัว
นะครับ แต่ก็ว่าเป็นเป็นใจเป็นกลางนะคือฟังที่มันว่ามันก็ในส่วนหนึ่งก็คือ
ครับผม
อย่างที่เปิ้นว่า แล้วเราจะ เนี่ยอย่างใด อันนี้คือเป็นโจทย์ที่เราจะต้องมาแก้กันมันก็เออเราต้องเนี่ยอย่างใดเนี่ยในส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับ
แม่นแม่น
อ่าในส่วนของเราในส่วนหนึ่งก็ต้อง
ต้อง
ดูที่เปิ้นว่าเปิ้นเข้าถึงแค่ไหน
อยู่ที่เปิ้นว่าเปิ้นเข้าถึงแค่ไหนและเปิ้นต้องการเข้าถึงอย่างใดดีเขาจะนำเสนออย่างใดดีที่เป็นเฮา
อืม อืม ครับ
ยังแกงมะนุน
อืม
มะนูนไม่ใช่ว่าแกงได้อย่างเดียว
อืม
ไม่ใช่ว่าต่ำได้เดียวแกงมะนูนแต่ก่อนนะเปิ้นจะใส่จะข้านะใส่ผักเพชรนะ
อืม
มาเดียวมันมีละมะนูนมาเดียวบัดตุ๊บนะแต่ก่อนเปิ้นตุ๊บมันมะนูน
น่ะ อา ครับ
มาเดียวซับซับซับเอาบางตี้นะถ้าไปซื้อในกาดนะใส่ผงฟอกขาวซ้ำ
เออ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปที่สองครับ
โอเค